ไม่รู้ว่าไปเหยียบอะไรมานะครับ พอนั่งปุ๊บเนี่ยฮะ แมลงวันนะฮะบินมาตอมเลยฮะ บินมาตอมหรือว่าเท้าเราเหม็นก็ไม่รู้นะครับ ก็เลยว่าลองดูว่าจะลองดีดหัวมาดูนะครับใช้มือดีดนะครับ ปรากฏว่ามาพร้อมกันสองตัวแล้วฮะดีดปั๊บเลยนะครับ เอานะฮะ ทีนี้เรามาดูมาดูช้าๆนะครับ มาดูแบบช้าๆนะครับ นะฮะ มีตัวหนึ่งนะฮะเกาะอยู่ตรงเท้าด้วยนะครับ มีอีกตัวหนึ่งบินมานะครับ มาแล้วฮะเป้าหมายเรามาแล้วครับ ฮะบินมาเกาะปั๊บนะฮะ ขยับขยับขยับนะฮะ ตอนนี้นะครับ เราก็เล็งนะฮะเล็งแล้วนะครับ เล็งแล้วเล็งแล้วนะฮะ มานะฮะอยู่คู่กันพอดีดีดปั๊บนะเห็นไหมฮะสองตัวเลยนะครับ ไม่ถึงกับตายนะครับ นะฮะทีนี้นะฮะเอาแบบ super slow motion นะครับ นะฮะ มาแล้วครับเป้าหมายเรามาแล้วครับ นะฮะ มาแล้วครับนะฮะเห็นชัดๆนะฮะตอนนี้นะครับ ตัวแรกนะเกาะอยู่ตรงที่เท้าอยู่แล้วนะครับตัวที่สองบินมานะฮะบินลงมาเกาะนะฮะ ขยับขยับขยับ เล็งนะฮะ ค่อยๆเล็งนะครับ เล็งพออยู่กันเกาะกันได้ที่สองตัว ปึ๊บ มา ป๊าบเข้าให้นะฮะ เรียบร้อยครับสองตัวครับไม่ถึงกับตายนะครับสั่งสอนแค่ให้พอหลาบจำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ